ข้อแรกเลยรัฐถังแตกไหมคำตอบคือใช่ ชัดเจนครับ
อืม
ดูจากอะไรครับคืออย่างนี้ฮะเวลาเราพูดถึงไฟฟ้า ว่าทำไมรัฐตอนนี้ไม่ยอมลงค่าไฟคงเรียกว่าคงแต่จริงๆแล้วนะครับราคาก๊าซมันลง แปลว่าจริงๆถ้าเกิดเราปรับค่าไฟตามต้นทุนเอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะเหมือนที่เขาทำ เขาต้องค่าไฟมันต้องลงกว่านี้นะครับ จริงๆค่าไฟตอนนี้อาจจะเหลือต่ำ4เลยนะ แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่ไงมันเป็น
อืม
4.18 เพราะอะไรเพราะรัฐคงมันเอาไว้เนื่องจาก ต้องมีเงินส่วนเกินกำไรส่วนเกินแล้วกันไปคืนการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ที่ขาดทุนสะสมมาเกือบ100,000 ล้านบาทอยู่ อันนี้คือกรณีไฟฟ้า แต่ถ้าคุณอีกข้ามมาน้ำดีเซลที่คุณถามเรื่องน้ำมัน ตัวแปรที่ทำหน้าที่แทน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็คือเป็นคนทำหน้าที่แทนรัฐถูกไหมครับในการที่จะ ช่วงไม่ดีก็แบกไปช่วงดีก็ รับคืนประมาณอย่างนั้นน่ะ
อืม
ตัวแปรนั้นคือกองทุนน้ำมัน ก็มันจะอยู่ในรูปของภาษีผมยกตัวอย่างนะครับ ดีเซลที่ผ่านมาเนี่ยเอาล่าสุดเลย ล่าสุดเนี่ยดีเซลกองทุนน้ำมันเนี่ย ไม่ได้เก็บ ภาษีน้ำมันดีเซลนะครับแต่จ่ายครับจ่ายประมาณ4บาท20 ตังค์ ให้กับทุกๆลิตรที่ดีเซลขายในตลาด แปลว่า กองทุนน้ำมันเนี่ยทำหน้าที่ subsidy คล้ายๆกับที่ EGAT เคยทำปีที่แล้วให้กับค่าไฟ แบบนี้พอเข้าใจใช่ไหมฮะแต่ว่าในทางขณะเดียวกันน้ำมันเบนซินเนี่ยไม่ใช่นะน้ำมันเบนซินเนี่ยรัฐถือว่าเป็น น้ำมันคนรวย อันนี้จริงนะเพราะฉะนั้นรัฐเนี่ยไม่เคย subsidy บอกคุณเลย ถ้าคุณเติมน้ำมันเบนซินปุ๊บแปลว่าคุณต้องจ่ายภาษี subsidy รัฐเสมอ คุณจะไม่เคยได้ subsidy จากรัฐเลยในน้ำมันเบนซิน แต่ถ้าอีดีเซลอะใช่เพราะฉะนั้นถามว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น รัฐเนี่ย เจอภาวะที่น้ำมันค่อยๆไต่ขึ้น ผมพูดอย่างนี้กันถ้าน้ำมันอยู่ประมาณตอนนี้ ถ้าไม่มีการ แทรกแซง ดีเซลต้องอยู่ที่เท่าไหร่ คำตอบคือ40กว่าบาท แต่ที่เรายังเห็นว่าหน้าปั๊มณวันนี้ยังอยู่ที่ประมาณ 29.9 กว่าก็คือ30 บาทเนี่ย ก็เพราะอะไรครับเพราะรัฐใส่เงินเข้าไปไงครับ ประมาณ 4-5 บาทตะกี้ที่ผมพูดใช่ไหม เพราะฉะนั้นพอคุณใส่อย่างนี้ไปทุกวันทุกวันลิตรละ4บาทกว่า 4-5 บาทคุณลิตรคุณนิกวันหนึ่งอะนะเราใช้น้ำมันนะดีเซลอะนะวันละประมาณ70 ล้านลิตรมั้ง ต่อวันนะ คุณคูณไปดิคุณเอา70
อืม
ล้านคูณ4 บาท 5 บาทไปดิวันเท่าไหร่อ่ะ กี่ร้อยล้านนะวันหนึ่งนะ 10 วันเท่าไหร่ครับเป็นพัน 3,000 แล้ว100 วันนี่ 30,000 แล้ว ผมถามว่าแล้วรัฐจะไปเอาตังค์ที่ไหนครับ ล่าสุดแล้วกันเอามาให้มันสั้นขึ้นณล่าสุด
อืม
กองทุนน้ำมัน ติดลบ เดี๋ยวผมดูนะ 98,200 ล้านบาท เกือบแสนใช่ไหมเอ๊ะมันฟังแล้วมันเอ๊ะทำไมเลขแสนหนึ่งมันเหมือนเลขแมจิกยังไงไม่รู้เนาะพอใกล้แสนปุ๊บรัฐจะรู้สึกร้อนตูดละร้อนก้นละ แต่พอ 50,000 รัฐจะเฉยๆยังเลี้ยงสบายอยู่
ยังได้อีก
ตอนนี้มา 98,000 ละเอาแล้ว ไม่ได้ละรัฐต้องบอกเอ้ยไม่ได้ต้องยกราคาน้ำมันขึ้น นะและอย่างหนึ่งผมว่าอะไรรู้ป่ะ เขาเนี่ยมีการลดค่าไฟค่าน้ำมันเนี่ยมาพักหนึ่งละและตอนนี้งบประมาณรัฐก็ จะผ่านแล้วถูกไหมคุณดิ เดี๋ยวมันจะมีเขาเรียกอะไรตัวช่วยใหม่ รัฐเขาไม่ได้ชิงร้อยชิงล้านชิงร้อยชิงล้านคือผ่านใช่ไหมไม่ใช่เขามีตัวใหม่จะมาช่วยดีเซลแทนดีเซลพูดอย่างนี้แล้วกัน แทนค่าไฟ คืออะไรรู้ไหมฮะ 10,000 บาทไง
อืมอืมอืม
ที่เขาพูดไงแล้ว 10,000 บาทตอนนี้เขาแก้ปัญหาได้แล้วทางกฎหมาย ใช้เขาทางกฎหมายเพราะว่าเขาจะต้องผูกกับงบประมาณเท่านั้นถูกไหมคุณดิ ถูกไหม ตอนนี้เขาพูดชัดเจนแล้วเขาจะทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวงบประมาณเนี่ยปีของปีล่าสุดเนี่ยที่มันดีเลย์มาแล้ว6เดือนเนี่ยมันเลื่อนมาแล้ว6เดือนนะตั้งแต่ตุลาวันนี้กี่เดือนแล้วอะ 5-6 เดือนแล้วนะ เดี๋ยวถ้าเกิดมันเข้าผ่านตอนนี้มันผ่านสภาล่างไปแล้วนี่เหลือสภาบนก็คือ สภาวุฒิสภาอันสุดท้ายแล้ววุฒิสภานี่น่าจะทิ้งกระบี่ทิ้งทวนแล้วนะเพราะว่าจะหมดวาระแล้วถูกไหม <laughs> รู้สึกจะอีกเดือน2เดือนป่ะผมจำไม่ได้อ่ะ ไม่กี่เดือนนะก็จะหมดอายุแล้วก็เรียกว่าหมดexpiration แล้วนะ ใช่ไหม จะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่มันจะเกิดก็คือรัฐก็จะมี 10,000 เข้ามาช่วย ฉะนั้นรัฐก็เอาไม่อะไรก็ปล่อยให้น้ำมันมันขึ้นไปและอย่างพอมันมาถึง 10,000 100,000 ล้านเนี่ย มันรับไม่ไหวแล้วครับ ฉะนั้นเราก็จะเจอน้ำมันราคาดีเซลที่มันจะถูกขยับขึ้นไปจาก30เนี่ย ขั้นที่1เนี่ย เพดานขยับขั้นแรกอาจจะเป็น35แต่ถ้าน้ำมัน ขึ้นเกิน90นะครับผมบอกคุณเลย35ก็เอาไม่อยู่นะ
อืม
ต้องอาจจะต้อง40ขึ้นนะ เอาจริงๆ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับเพราะผมพูดตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าราคาน้ำมันดิบโลก มีโอกาสยืนเหนือ90ไปสักพักหนึ่ง แล้วมีโอกาสไปแตะ100ก็ได้อาจจะดังนั้นเนี่ยมันก็หมายความว่า35ไม่น่าเอาอยู่ ดีเซลนะครับ เพราะรัฐเองก็ไม่มีตังค์ที่จะมา สนับสนุนแล้วนะครับเพราะติดลบไปแล้ว 100,000 ล้านโดยประมาณ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะเจอราคาน้ำมันดีเซลที่40 บาทก็ได้ เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้อันนี้ผมบอกเลย นั่นคือสิ่งที่ผมเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น แล้วก็บอกได้เลยว่ารัฐ บอดจี ไม่มีตังค์ ถึงมีนะคุณนิโรธเขาจะทำอะไร เอาไปผูกกับ 10,000 บาท เพราะว่าเอางี้ให้ตัวเลขง่ายๆงบประมาณรัฐปีหนึ่งเนี่ยปีล่าสุดเนี่ย 3.5 ล้านล้านบาท GDP ไทย18ล้านล้านบาท ปีหนึ่งนะโดยประมาณนะแต่ว่า งบประมาณนะมาประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP ถูกไหมคุณนิก ที่ให้เป็นไอเดียจะได้นึกภาพออกนิดหนึ่งเสร็จแล้วในงบ 3.5 ล้านล้านเนี่ยมีแค่ 700,000 กว่าล้านเอง ที่เป็นงบลงทุนงบลงทุนหมายความว่าอะไรหมายความมันจะต้องทุกปีออกมาปุ๊บอ่ะเราก็ต้องไปลงอันใหม่ลงนู่นลงนี่ที่เหลือนะคุณนิก เป็นงบที่ผูกพันคุณเข้าใจงบผูกพันนะ ไม่อย่างที่เขาบอกอ่ะดิจิตอลอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวขอเราผูกพันไป3ปีจำได้ไหม ปีละแสนกว่าล้านแปลว่าอะไรครับงบประมาณปีหน้า สมมติแล้วกันนะครับออกมา4ล้านล้านเพิ่มขึ้นมานิดนึงแล้วกันอ่ะ1ล้านล้านหรือกี่แสนล้านอะไรไม่รู้อ่ะ วางไว้เลย ไม่ต้องคิด เหมือนกับต้องไปจ่ายหนี้คืนน่ะไอ้คำว่างบผูกพันน่ะจริงๆมันฟังดูสวยหรูนะแต่จริงๆแล้วมันก็คือหนี้ที่มันแครี่มา
อืม
แล้วเรายังจะต้องจ่ายหนี้ ไอ้ปี40กับหนี้ข้าวเน่าอ่ะอันนี้อะไรนะไอ้นู่นน่ะอีกผมจำไม่ได้เป็นแสนล้านเลยนะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเอาสรุปแล้วกันว่า ตอนนี้ สิ่งที่มันจะเกิดคือ เดี๋ยวงบออกปุ๊บอันแรกเลยนะครับ ที่จะใช้เงินเนี่ยมันบอกไว้หมดเรียบร้อยหมดแล้วประมาณสัก 80% ก็คือ 3.5 ล้านล้านเนี่ยแค่ 700,000 กว่าล้านที่ไม่มีความชัดเจนในการที่จะไปเงินจะไปไหน แต่ที่เหลือนะ ไม่ต้องคิดเลยกดปุ่มปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันไปหมดเลย ก็คือแสดงว่ามันจะออกไปได้เร็ว ถูกไหมครับอันที่สองคือรัฐก็จะวางแผน stage ต่อไปแล้วว่าจะเอาโครงการ 10,000 บาทเนี่ยมาผูกยังไง 3-4 ปีข้างหน้า ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นตัวที่จะทำให้รัฐเนี่ย เขาเรียกว่าเอาใจประชาชนแล้วกันอะจะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะผมเข้าใจว่าอย่างนั้น แล้วผมขอแถมนิดนึงเลยนะก่อนจบตรงนี้ก่อน เชื่อผมเหอะว่าปีนี้เนี่ย ผมเชื่อนะ GDP ไทยเกิน 3%
อืมอืม
ผมไม่เชื่อ World Bank อะไรนะใช่ World Bank ป่ะผมไม่แน่ใจที่บอกว่าเรา 2.6 คุณนี้รู้บอกว่าเบสิกผมคืออะไร คุณนี้ปีที่แล้วอ่ะสมมุตินะครับว่าการท่องเที่ยวเหมือนเดิม นะ
อืม
สมมุติว่าการส่งออกเหมือนเดิมเท่ากับปีที่แล้วเป๊ะไม่โตไม่ดีขึ้น นะสมมุติว่ารัฐบาล โทษสมมุติการลงทุนปีที่แล้วซึ่งก็ไม่ได้ดีมาก เหมือนเดิม GDP ก็คือ 1.9 แล้ว ถูกไหมปีแล้วมัน 1.9 ถูกไหมคุณนิก แต่สิ่งที่มันจะไม่เหมือนเดิมแน่นอน คือ รัฐบาล งบประมาณ ปีที่แล้วเนี่ย มันหายไป 3 4 5 เดือนคุณนิกจำได้ปะ ก็มันไม่เงินมันไม่ออกอ่ะใช่ไหม ตอนนี้เงินมันจะออกมา เพราะฉะนั้นตัว G อ่ะหรือ government spending เนี่ย ปีนี้จะดีกว่าปีที่แล้ว เอาแค่ว่ามันโตเป็นศูนย์นะเอาแค่ศูนย์นะ ปีที่แล้วมันติดลบ 4% ไงประมาณ G ปีนี้ถ้ามันเป็นศูนย์นะคุณนิก GDP เราก็ 2.6 แล้ว ถ้ามันเป็นบวก เกิน 2.6 แต่คุณอย่าลืมนะ ส่งออกเราดีขึ้นไหมตอนเนี้ย ดีขึ้นอยู่แล้ว เพราะอีกอย่างหนึ่งคุณรู้เปล่าว่า ประเทศที่เป็นคู่ค้าเราทั้งนำเข้าและส่งออกใหญ่ที่สุด2ประเทศคือ จีน
จีนอเมริกา
อันดับ2 อเมริกาอันดับ1 แล้วทั้ง2ประเทศนี้ตอนนี้เศรษฐกิจมันดีขึ้นป่ะ
อืม อืมครับ
แล้วตัวเลขของเราเองส่งออกดีขึ้นไหมเอาอย่างนี้ดีกว่า 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ดีขึ้น เพราะฉะนั้น ไม่มีทางเลยที่การส่งออกไปที่นี้มันจะห่วยกว่าปีที่แล้วอ่ะ ถูกไหม อ่ะประกอบกับเรื่องของการท่องเที่ยวมันจะห่วยกว่าปีที่แล้วได้ไหมคนนี้ กูเอาอย่างนี้แล้วกัน
ไม่มีทาง
3 เดือนล่าสุดที่ออกมาเนี่ยเฉลี่ยแล้วกันนะครับเฉลี่ยเนี่ยสัปดาห์หนึ่งนะ จะมีนักท่องเที่ยวประมาณ 700,000 กว่าคน คุณเอกปีหนึ่งมีกี่สัปดาห์ครับ
52
52 คุณเอา52คูณ
อืม
700,000 ได้เท่าไหร่36 ล้านกว่าละ ถ้าสมมติแล้วกันนะผมบอกคุณว่าปีนี้นักท่องเที่ยวจะมา37 ล้านคุณว่าเกิดอะไรขึ้น บีดเป้าไหม
อืม
บีด เพราะฉะนั้นความเชื่อผมนะ ผมไม่ได้โมเมไม่ได้คิดเองแต่ผมมาจาก bottom up เพื่อจะดู top down ก็ <laughs> คือ macro view micro view macro view ผมเชื่อว่าเศรษฐกิจไทย เกิน 3% ปีนี้ ไม่ใช่ 2.8 หรือ 2.6 อะไรไม่รู้ที่ไอ้ World Bank มันบอกเราเนี่ยผมไม่เชื่อคุณอีก